ต่อทางที่สถานีช่องแคที่นี่สถานีช่องแค ก่อนท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านนำไว้ครบถ้วนและถูกต้องครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่สองศูนย์เก้ารับส่งผู้โดยสารจาก สถานีกรุงเทพไปทางสถานีบ้านตาคลีขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีช่องแคไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพนทอง และสถานีบ้านตาคลีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
สองศูนย์เก้านะครับ บ้านตาคลีนะครับ ออกจากช่องแคบแล้วนะครับ แหม ทนแดดทนฝนนะครับ แดดเปรี้ยงๆก็ยังยืนถ่ายเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ